ขออนุญาต ramp ไปก่อนละกัน ถึงเวลา ลุย แล้วก็ติดจี้ไปต่อ ติดจี้ต่อไม่รอแล้วนะ นี่แน่ นี่แน่ ใช้แฟนติน่า ตีทั้งหมด 200 damage จื้อ ปุ๊เขาให้ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะครับ โชว์ deck วันนี้เรามากับน้อง Drifblim นะฮะ หรือว่าน้องบอลลูนธาตุพลังจิตนะครับผม น้องเป็นโปเกมอนร่าง 2 นะครับ เลือด 100 นะ ใช้ 2 จี้ตี 20 นะครับ แต่มีความสามารถก็คือว่าท่านี้จะตีแรงขึ้น 20 หน่วยตามจำนวนจี้ที่มันมีนะฮะ สมมติมีแค่ 2 จี้เนี่ย ท่านี้จะตีแรง 60 เนาะ ถ้ามี 5 จี้ก็ตี 120 นะฮะ หรือถ้ามีมากกว่านั้นก็คูณกันไปเนาะ เป็นโปเกมอนอีกตัวนะฮะที่สเกลพลังค่อนข้างดีนะ หลังจากที่วันก่อนเราเพิ่งเล่นตัวปลาวาฬไปนะฮะ ซึ่งในวันนี้นะฮะเราจะเอาน้องบอลลูนมาเล่นคู่กับโฮโอนั่นเอง ด้วยความสามารถ Phoenix Turbo นะฮะ เมื่อตีแล้วเนี่ยจะ ramp จี้ให้โปเกมอนบน bench ได้ถึง 3 จี้เลยนะ แถมน้องบอลลูนเราก็มีเทรนเนอร์ส่วนตัวด้วยนะฮะ ก็คือน้องแฟนติน่านะ ที่เมื่อใช้การ์ดนี้แล้วเนี่ยตัว Drifblim หรือว่า Miscaguius เนี่ยมันจะได้รับ Energy พลังจิตตัวละ 1 หน่วยเลยนะฮะ อันนี้มันจะ ramp ทุกตัวในสนามเลยนะฮะ ถือว่าดีมากสำหรับวิธีการเล่นของ deck นะฮะผมให้เริ่มด้วยตัว baby เนาะไม่ว่าจะเป็นแม็กบี้หรือว่าน้องแมนไทก็ได้ ramp จี้ให้กับตัวโฮโอไปนะฮะ เมื่อโฮโอพร้อมแล้วเนี่ยก็ retreat ขึ้นไปนะฮะ แล้วก็เอาไปโจมตีเนาะเพื่อ ramp จี้ให้กับตัวบอลลูนเล็กนะฮะ จากนั้นก็ดูนะฮะว่าคู่ต่อสู้มีเลือดเยอะแค่ไหนนะฮะ ถ้าเกิดเลือดเยอะมากเนี่ยเราอาจจะ ramp สัก 2 ทีเนาะ แต่ถ้าเลือดน้อยๆเนี่ยเราอาจจะ ramp แค่ทีเดียวก็พอ แล้วเจ้าโฮโอเนี่ยไปยืนอยู่บน Active Zone นานๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะ ถ้าเราคิดว่า Energy เราพอแล้วเนี่ยให้เราถอยโฮโอลงมาดีกว่าเนาะ จากนั้นนะฮะเมื่อเจ้าบอลลูนเล็กของเราเนี่ยมีจี้พร้อมแล้วเนี่ยแล้วก็ค่อยแปลงร่างเป็นบอลลูนใหญ่นะฮะแล้วก็ขึ้นไปตีได้เลย ซึ่งต้องขอโน้ตไว้กันพลาดนะครับผมตัว Drifblim เนี่ยถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องรีบแปลงร่างนะฮะเพราะว่าโฮโอมัน ramp ได้เฉพาะตัว basic เนาะรวมไปถึงแก๊ง baby เหมือนกันนะฮะก็ ramp ได้เฉพาะ basic ยังไงก็อย่าเผลอพลาดกันนะครับวิธีการเล่นโดยรวมก็มีประมาณนี้เลยฮะถือเป็นอีกหนึ่ง deck ที่เล่นสนุกนะครับผมแล้วก็ตีแรงมากๆนะฮะและก่อนจะไปชม gameplay กันนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาด deck และคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคถ้าไม่เป็นพร้อมกันแล้วก็ไปชม gameplay กันเลย ฮับปุ๊ มาจ้า เริ่มคนที่2นะฮะเจอน้ำโอเค ผมขออนุญาต ลงแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไปเลยละกัน โอ้เป็น เกราดอสนะฮะ ผมต้องติดจี้เท่าไหร่วะ10จี้ ผมต้องติด10จี้นะถึงจะวันฮิตกระดอสได้ ติดไหวปะวะ ไม่รู้ ขออนุญาต จึ๊บจับ โอเค ขออนุญาตแรมไปก่อนละกัน Set them to your bench basic โอเค เพราะฉะนั้นแล้วผมต้อง ห้ามรีบแปลงร่างนะฮะ Copycat ไป โอโอ ถึงเวลา ลุย ติดทุกจี้ให้กับน้อง อ้าว อะไรวะ จึ๊บ โอเคเบตง คุณพี่จะเอามาเลยหรือเปล่า อย่าทิ้งการ์ดในมือผมก็พอ อ่าฮะ ติดเคปเนาะ เดี๋ยวดูว่าเขาจะแปลงร่างเธอนี้เลยหรือเปล่านะฮะ โอเค เขายังเรียกมาอยู่ งั้นเรายังพอมีเวลานะฮะในการ แรมจี้ กลัวโดนทิ้งมือจังเลยเนี่ย ขออนุญาตใช้ลีฟแบบโง่ๆ ให้ดูว่าแบบ เอ๊ะ มันเล่นพลาดหรือเปล่านะ แล้วก็ติดจี้ไปต่อ ติดจี้ต่อไม่รอแล้วนะ คู่ต่อสู้เห็นว่าแบบ อุ๊ย มันใช้ลีฟพลาดว่ะ มันก็จะตีเรามาโดยไม่ได้คิดอะไร ใช่ไหม ใช่ไหม 2 4 เอ๊ะ ตอนนี้ผมตีเขาเท่าไหร่วะ ไม่รู้ เออ มาเลย โอเค กระผมขออนุญาต retreat ชื่อ เอาน้องขึ้นไป แปลงร่าง ใช้แฟนติน่า เพื่อตีทั้งหมด 200 damage จื้อ ปุ๊เข้าให้ สวยงาม เอ้ย เมกาเกียราดอสโหน้อง น้องโดนบอลลูนตีตายอ่ะน้องเมกาเกียราดอส มาจับเรื่องคนที่2นะฮะ เจอกับพืช โอเค ถือว่าตัวที่เราต้องการมาครบ อู้เป็น น้องโรเลตนะฮะ ที่เป็นนาฬิกานะอันนั้นโรเล็กแฮ่ แต่ตัว shiny สีมันสวยอยู่นะ เป็นแบบผู้ดีอ่ะ ถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะว่าเป็นผู้ดีตีนแดงนะฮะอะไรครับเนี่ย อุ้ย เป็นผู้ดีตีนแดง2ตัวเลยวะ เอาเรื่อง โอเคขออนุญาตแรมไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเทิร์นหน้าเราโฮโอตีได้แล้วนะ อ่าฮะ เฮ้ยตายนะหนูต้องติดเคฟนะ อ้าวหนูไม่ติดเคฟเหรอ หนูไม่ติดเคฟหนูตายดิ ทำไม หนูไม่ติดเคฟ ผมติดดีไหมบอกเขาให้ติดเคฟตัวเองไม่ติดเนี่ย ได้อยู่จี้เขายังไม่ทันนะฮะจังหวะนี้ 1 2 3โอเค อ่าฮะ คิวไดฟ์นะฮะใส่ใคร คอนเซเด้ไปเลย เอ้ยเป็นไง น้องบอลลูนเราแบกบอกเลย แบกก็แย่แล้ว มาฮะ เริ่มคนที่2 เจอไฟฟ้า เจอไฟฟ้าเนาะ ชึบ ไอ้นกเวน โปเกบอลนะฮะ Research ต่อ โอเค แหม มือเขาจั่วยับยับ อือฮึ Leftover ด้วยเดี๋ยวนะ พี่เขาเล่นเด็กอะไรครับเนี่ย เอาล่ะ ผมต้อง Research ก่อนนะ เพื่อโอกาสการเจอโฮโอที่มากขึ้นนะฮะ ซึบ ซับ โอเค สวยงาม จากนั้นก็ค่อยบอ ชุบ แต่ประเด็นคือไอ้น้องอยู่ไหน ไอ้น้องบอลลูนอยู่ตรงไหน Research นะ อ่ะฮะ ปัญหาคือไอ้นิดบอลลูนนะดิ ปึ๊บ แย่ละ อันนี้ค่อนข้างจะแย่ละ อ่ะ แรมต่อไม่รอแล้วนะ ตีมาเลย โอ้ยโดนมา อุ้ยขอบพระคุณ I love it โอ้มาแล้วน้องบอลลูนเล็ก น้องบอลลูนเล็กของพี่ ไอค่อนข้างจะนิดจูโซแบด อ่าฮะ โอเคผม โปเกบอล หรือ ตีไปเลยฮะ เราไม่ได้หวัง damage นะ เราหวังแค่ ให้มันแรมจี้ให้ ผมคิดว่า เดี๋ยวผมต้อง retreat แล้วก็เอาบอลลูนไปตีเลยนะ มันรอไม่ได้ โอ้ทาปูโกโก้นะฮะ ทาปู ตียังเจ็บ โอเค สิ่งที่ผมจะทำก็คือ retreat to retreat ติดจี้ แปลงร่าง ลงน้องหนีไปอีกตัวก็ได้ ตอนนี้ผมตีเท่าไหร่ 120 โอเคได้ยู เอาจี้ไปติดนะฮะ แล้วก็ตีเลย 140 damage จื้อ นี่นะ ยังไง ยังไง เอาทาปูมาก็ ไม่น่าทันแล้วนะ ต่อให้เขาติดเคฟเขาก็ตายนะฮะ หรือว่าต่อให้ไซรัสดึงไปก็ ฆ่าโฮโอไม่ตาย อ่าฮะ โอเค จีจี ไอ้เจ้าทาปูโคโข แกตายซะเถอะ นี่แน่ สวยงาม เฮ้ยเก่งอยู่นะ น้องบอลลูนเราเก่งอยู่นะ โอเคฮะเริ่มคนแรกขอน้องเบบี้ สวยงามน้องเบบี้มา แต่ว่าโฮโอไม่มา โอริโคริโอว่ะ โอเค ผมขออนุญาต แรมไปเลยละกัน ชุ มาโอ้ยอาจจะดีกับเรานะเนี่ย จุ๊บจับโจ โอเคโฮโอมานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะเปิดด้วยบอลไปก่อนละกัน แล้วก็รีเสิร์ชชื่อ ปัญหามันคือว่า ปัญหาคือร่างสองผมอยู่ไหนอะดิ น้องบอลลูนใหญ่ของผมอะ Research นะฮะ โอเคตีมาละ ชึบ ว่าขอบอลลูนใหญ่ให้หน่อยได้ไหม กิฟมีบอลลูนใหญ่ฮึบไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่บอลลูนใหญ่ อันนี้บอลลูนเล็ก อ่ะตีแรมไปก่อนฮะ 1 2 3คุณพี่เขา research รัวๆเหมือนกันวะ อ่าฮะ ไฟแดงอุ๊ยขอบคุณ ว่าขอ ปังลุง ยังไม่มา ฮึบ คิดว่า ต้องเมย์เนาะ ต้องเมย์ชึบชับโอเค น้องเมย์ชื่อเทจะตายขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วแปลงร่างนะฮะ Retreat ไป ตีไอ้นกเวนตัวนี้ อยากได้เคฟว่ะ โอ้มีส่งจี้แฮะ แต่ส่งจี้อย่างนี้เขาเสียเปรียบนะบอกเลย ถ้าพี่รีบส่งจี้พี่เสียเปรียบนะครับ อ้าว โอเคได้อยู่ได้อยู่ เรายังพอมีเลือดเหลืออยู่ ตีมาเลย ฮึบ ฮึ <laughs> ก็คอนเซเด้ไปเลย อะไรวะ MVP ว่ะน้องบอลลูนเรา